อ่าวันนี้ วันที่ห้าของการทำงานนะครับ ตอนนี้กำลังลำเลียงท่อลากท่อไปครับ ท่อสารถกระบะ เป็นท่อขนาดสี่หุน สี่หุนนี่หนึ่งส่วนสอง ถ้าหกหุนนี่สามส่วนสี่นะครับ ถ้าแปดหุนก็คือหนึ่งนิ้วแต่เขาเรียกท่อหนึ่งนิ้ว ท่อนิ้วครึ่งแล้วก็สองนิ้วแล้วก็สามนิ้วสูงสุดสามนิ้วที่ใช้ทำอยู่ทุกวันนี้ครับ ดูสวนยางข้างเคียง อ่ารู้สึกรถไม่นิ่มเลยนะครับโอ้ อ่าในชาวบ้านนะครับ
ตัดกันไล่วันเลยนะ ยานะของไอ้ตัดกันนะ
กวางนะครับ กวางมีสามตัว เขาเลี้ยงกวาง อ่านี่กำลังตีโค้งนะครับ ถึงออกจากปากซอย เข้าถนนหลักแล้วครับโอ้ เมื่อเช้านี้อุณหภูมิ ยี่สิบองศานะครับ กำลังนอนเย็นสบายเหมือนเปิดแอร์เลยครับ วิศวกร หันมาทางนี้วันนี้ทำอะไรครับวิศวกร วาล์วน้ำนะครับวันนี้วาล์วน้ำเมื่อคืนนั่งเจาะวาล์วน้ำ เกือบตีสามนะครับ ก็ตื่นมาตีสี่ก็มาตัด สี่หุ่นอีกประมาณสี่สิบกว่าท่อน เมื่อวานเป็นนับทุเรียนได้อยู่ประมาณแปดสิบต้น เอาอย่างนั้นก็เกินเลยวะ ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มังคุดกำลังออกดอกนะครับ ทุเรียนก็ออกดอก เอาตอนนี้ท่อกำลังไหลลงนะครับ โอ้ไหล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  โอ้โอ้ห่างแล้วเนี่ยโอ้ อ่านี่ครับเราผ่านสวนเงาะมานะครับ อันนี้น่าจะเป็นต้นหมากนะครับ กล้วยนี่กล้วยป่านะครับกินไม่ได้เม็ดเยอะ ข้างๆน่าจะเป็นมังคุดนะครับ อ่ามังคุด อ่านี่เสบียงของเรานะครับน้ำนี่จำเป็นมาก เมื่อคืน ต้มน้ำนะครับเพื่อจะมากิน ขาดน้ำนี่ขาดไม่ได้นะครับ อ่าเจอพี่เรานะครับ นี่ส่วนของพี่เรานะครับอันนี้ ถนน ลาดคอนกรีตมาตลอดพอมาผ่านสวนพี่เรานี่ แจ้งว่าเป็นลูกรังนะครับ ด้านซ้ายมือไอ้ด้านซ้ายมือนะครับส่วนของพี่เราเขา วันนี้เขามารดน้ำ โอ้ เป็นคอนกรีตต่อนะครับ น่าจะประมาณสักยี่สิบเมตร ในลาดคอนกรีตครับ อ่าผ่านทุเรียนผ่านอ่าสวนทุเรียนนะครับ โอ้ แจ้งว่าหญ้านี่เรียบเตียนเลยนะครับสวนนี้ มังคุดโอ้ต้นเบลเลอร์เลย อ่าแล้วแล้วก็มาถึงสวนแล้วนะครับ ด้วยความปลอดภัยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะลำเลียงท่อละ ขึ้นไปอีกประมาณสักสองร้อยกว่าเมตร นี่ครับกำลังจะ เอาท่อสปริงเกอร์ไปต่อนะครับ
ยี่สิบ ยี่สิบสอง
ยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่อ้าวได้มาหนึ่งแถว
นี่นะครับ ด้านซ้ายมือคือทุเรียนด้านขวามือคือมังคุดนะครับ ทำรายละเอียดเรียบร้อยนะครับ แผนที่